สี่ร้อยสิบหก ท่านกัสสปะ พูดอย่างนั้นก็จริง แต่โยมก็ยังคงเชื่อในเรื่องนี้อยู่ว่า แม้เพราะเหตุนี้ โลกอื่นไม่มีโอปปาติกะสัตว์ไม่มี ผลวิบากแห่งกรรมที่ทำดีและทำชั่วไม่มี บพิตร เหตุที่ทำให้พระองค์ทรงเข้าพระทัยอย่างนี้ว่า แม้เพราะเหตุนี้โลกอื่นไม่มี โอปปาติกะสัตว์ไม่มี ผลวิบากแห่งกรรมที่ทำดีทำชั่วไม่มี มีอยู่หรือ ท่านกัสสปะ เหตุที่ทำให้โยมเข้าใจอย่างนี้ว่า แม้เพราะเหตุนี้ โลกอื่นไม่มี โอปปาติกะสัตว์ไม่มี ผลวิบากแห่งกรรมที่ทำดีทำชั่วไม่มี มีอยู่ บพิตร อุปมาด้วยอะไร ท่านกัสสปะ มิตรอมาตย์ญาติสาโรหิตของโยมในโลกนี้ เป็นผู้เว้นขาดจากการฆ่าสัตว์ เว้นขาดจากการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของเขาไม่ได้ให้ เว้นขาดจากการประพฤติผิดในกาม เว้นขาดจากการพูดเท็จ เว้นขาดจากการเสพของมึนเมา คือสุรา และเมรัยอันเป็นเหตุแห่งความประมาท ต่อมาพวกเขาป่วย ได้รับทุกขเวทนาเป็นไข้หนัก เมื่อโยมรู้ว่าเวลานี้พวกเขายังไม่หายป่วย จึงเข้าไปเยี่ยม แล้วสั่งอย่างนี้ว่า ท่านทั้งหลาย มีสมณพราหมณ์พวกหนึ่ง มีวาทะอย่างนี้ มีทิฏฐิอย่างนี้ว่า บุคคลผู้เว้นขาดจากการฆ่าสัตว์ เว้นขาดจากการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของเขาไม่ได้ให้ เว้นขาดจากการประพฤติผิดในกาม เว้นขาดจากการพูดเท็จ เว้นขาดจากการเสพของมึนเมา คือสุราและเมรัย อันเป็นเหตุแห่งความประมาท หลังจากตายไปแล้วก็ไปเกิดในสุคติ โลกสวรรค์ อยู่ร่วมกับเทพชั้นดาวดึงส์ ท่านทั้งหลาย ผู้เว้นขาดจากการฆ่าสัตว์ เว้นขาดจากการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของเขาไม่ได้ให้ เว้นขาดจากการประพฤติผิดในกาม เว้นขาดจากการพูดเท็จ เว้นขาดจากการเสพของมึนเมาคือสุราและเมลัยอันเป็นเหตุแห่งความประมาท ถ้าหากคำของสมณพราหมณ์พวกนั้นเป็นจริง พวกท่านหลังจากตายแล้ว จะไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ อยู่ร่วมกับเทพชั้นดาวดึงส์ ถ้าพวกท่านหลังจากตายแล้วได้ไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์อยู่ร่วมกับพวกเทพชั้นดาวดึงส์จริง ก็ขอให้กลับมาบอกเราบ้างว่า แม้เพราะเหตุนี้ โลกอื่นมีโอปปาติกะมี ผลวิบากแห่งกรรมที่ทำดีทำชั่วมี พวกท่านเท่านั้น พอเป็นที่เชื่อถือไว้วางใจของเรา สิ่งที่พวกท่านเห็นก็เช่นเดียวกับสิ่งที่เราเห็นเอง คนเหล่านั้นรับคำของโยมแล้ว แต่ไม่กลับมาบอก ไม่ส่งข่าวมาบอก ท่านกัสสปะ นี้แลเป็นเหตุที่ทำให้โยมเข้าใจอย่างนี้ว่า แม้เพราะเหตุนี้ โลกอื่นไม่มี โอปปาติกะสัตว์ไม่มี ผลวิบากแห่งกรรมที่ทำดีและทำชั่วไม่มี อุปมาด้วยเทพชั้นดาวดึงส์ สี่ร้อยสิบเจ็ด บพิตร ถ้าอย่างนั้นอาตมาภาพขอถวายพระพรถามพระองค์ในเรื่องนี้ โปรดตรัสตอบตามที่พอพระทัย ร้อยปีของมนุษย์เท่ากับ คืนและวันหนึ่งของพวกเทพชั้นดาวดึงส์ สามสิบราตรีโดยราตรีนั้นเป็นหนึ่งเดือน สิบสองเดือน โดยเดือนนั้นเป็นหนึ่งปี พันปีทิพย์โดยปีนั้น เป็นประมาณอายุของพวกเทพชั้นดาวดึงส์ มิตรอมาตย์ญาสาโลหิตของพระองค์ ผู้เว้นขาดจากการฆ่าสัตว์ เว้นขาดจากการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของเขาไม่ได้ให้ เว้นขาดจากการประพฤติผิดในกาม เว้นขาดจากการพูดเท็จ เว้นขาดจากการเสพของมึนเมาคือสุรา และเมลัยเป็นเหตุแห่งความประมาท หลังจากตายแล้วไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ อยู่ร่วมกับพวกเทพชั้นดาวดึงส์ หากพวกเขาคิดอย่างนี้ว่า รอให้พวกเราเอิบอิ่มพรั่งพร้อม ได้รับการบำเรอด้วยกามคุณห้า ที่เป็นทิพย์สักสองสามวันก่อน จึงค่อยไปกราบทูลเจ้าปยาสิว่า แม้เพราะเหตุนี้โลกอื่นมี โอปปาติกะสัตว์มี ผลวิบากแห่งกรรมที่ทำดีทำชั่วมี พวกเขาพึงกลับมากราบทูลพระองค์ว่า แม้เพราะเหตุนี้โลกอื่นมี โอปปาติกะสัตว์มี ผลวิบากแห่งกรรมที่ทำดีและทำชั่วมี หรือบอพิษ ไม่เป็นเช่นนั้นท่านกัสสปะ ที่จริงพวกเราคงตายไปนานแล้ว แต่ใครเล่า บอกท่านกัสสปะว่า พวกเทพชั้นดาวดึงส์มีอยู่ หรือว่าพวกเทพชั้นดาวดึงส์มีอายุยืนเท่านี้ พวกเราไม่เชื่อ ท่านกัสสปะว่า พวกเทพชั้นดาวดึงส์มีอยู่ หรือว่าพวกเทพชั้นดาวดึงส์มีอายุยืนเท่านี้ อุปมาด้วยคนตาบอดแต่กำเนิด สี่ร้อยสิบแปด บอพิษ เปรียบเหมือนคนตาบอด แต่กำเนิดไม่อาจเห็นรูปสีดำ และรูปสีขาวไม่อาจเห็นรูปสีเขียวไม่อาจเห็นรูปสีเหลือง ไม่อาจเห็นรูปสีแดง ไม่อาจเห็นรูปสีแดงฝาง ไม่อาจเห็นรูปที่เรียบและรูปที่ขรุขระ ไม่อาจเห็นรูปดวงดาวไม่อาจเห็นรูปดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ เขาพึงพูดอย่างนี้ว่า รูปสีดำและรูปสีขาวไม่มี คนที่เห็นรูปสีดำและรูปสีขาวไม่มี รูปสีเขียวไม่มีคนที่เห็นรูปสีเขียวก็ไม่มี รูปสีเหลืองไม่มี คนที่เห็นรูปสีเหลืองก็ไม่มี รูปสีแดงไม่มี คนที่เห็นรูปสีแดงก็ไม่มี รูปสีแดงฝางไม่มี คนเห็นรูปสีแดงฝางก็ไม่มี รูปที่เรียบและรูปที่ขรุขระไม่มี คนเห็นรูปที่เรียบและรูปที่ขรุขระไม่มี รูปดวงดาวไม่มี รูปที่เห็นรูปดวงดาวก็ไม่มี ดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ไม่มี คนเห็นดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ก็ไม่มี บพิตร คนนั้นเมื่อจะพูดว่า เราไม่รู้สิ่งนั้นไม่เห็นสิ่งนั้นเพราะฉะนั้นสิ่งนั้นจึงไม่มีชื่อว่าพูดถูกหรือไม่ ไม่ถูกกัสสปะ เพราะรูปสีดำและรูปสีขาวมี คนเห็นรูปสีดำคนที่เห็นรูปสีดำและรูปสีขาวก็มี รูปสีเขียวมีคนเห็นรูปสีเขียวก็มี รูปสีเหลืองมี คนเห็นรูปสีเหลืองก็มี รูปสีแดงมี คนเห็นรูปสีแดงก็มี รูปสีแดงฝางมี คนเห็นรูปสีแดงฝางก็มี รูปที่เรียบและรูปที่ขรุขระมี คนเห็นรูปที่เรียบ และรูปที่ขรุขระก็มี รูปดวงดาวมี คนเห็นรูปดวงดาวก็มี ดวงจันทร์และดวงอาทิตย์มี คนเห็นรูปดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ก็มี ท่านกัสสปะ คนนั้นเมื่อจะพูดว่าเราไม่รู้สิ่งนั้น ไม่เห็นสิ่งนั้น เพราะฉะนั้นสิ่งนั้นจึงไม่มี ชื่อว่าพูดไม่ถูก บพิตร พระองค์ก็เช่นเดียวกับคนที่ตาบอดแต่กำเนิดนั่นแหละ ที่ตรัสกับอาตมาภาพอย่างนี้ว่า ก็ใครเล่า บอกท่านกัสสปะว่า พวกเทพชั้นดาวดึงส์มี หรือว่าพวกเทพชั้นดาวดึงส์มีอายุยืนเท่านี้ พวกเราไม่เชื่อท่านกัสสปะว่า พวกเทพชั้นดาวดึงส์หรือว่าพวกเทพชั้นดาวดึงส์มีอายุยืนเท่านี้ บพิตร คนจะเห็นโลกอื่นได้ด้วยตาเนื้อ ดังที่พระองค์ทรงเข้าพระทัยไม่ได้ สมณพราหมณ์ผู้ที่อยู่ในเสนาสนะอันสงัด ในป่าใหญ่ ไม่ประมาท มีความเพียร อุทิศกายและใจอยู่ ทำตาทิพย์ให้บริสุทธิ์ ย่อมเห็นโลกนี้ โลกอื่น ตลอดถึงเหล่าโอปปาติกะสัตว์ได้ด้วยตาทิพย์อันบริสุทธิ์ เกินกว่าตาของมนุษย์ คนไม่อาจเห็นโลกอื่นด้วยตาเนื้อ ดังที่พระองค์ทรงเข้าพระทัย บพิตร ด้วยเหตุแห่งพระดำรัสของพระองค์แม้นี้แล จึงแสดงอย่างนี้ว่า แม้เพราะเหตุนี้ โลกอื่นมี โอปปาติกะสัตว์มี ผลวิบากแห่งกรรมที่ทำดีและทำชั่วมี สี่ร้อยสิบเก้า ท่านกัสสปะ พูดอย่างนั้นก็จริง แต่โยมก็ยังคงเชื่อในเรื่องนี้อยู่ว่า แม้เพราะเหตุนี้ โลกอื่นไม่มี โอปปาติกะสัตว์ไม่มี ผลวิบากแห่งกรรมที่ทำดีและทำชั่วไม่มี บพิตร เหตุที่ทำให้พระองค์ทรงเข้าพระทัยอย่างนี้ว่า แม้เพราะเหตุนี้ โลกอื่นไม่มี โอปปาติกะสัตว์ไม่มี ผลวิบากแห่งกรรมที่ทำดีทำชั่วไม่มี มีอยู่หรือ ท่านกัสสปะ เหตุที่ทำให้โยมเข้าใจอย่างนี้ว่า แม้เพราะเหตุนี้ โลกอื่นไม่มี โอปปาติกะสัตว์ไม่มี ผลวิบากแห่งกรรมที่ทำดีทำชั่วไม่มี มีอยู่ บพิตรอุปมาด้วยอะไร ท่านกัสสปะ โยมเห็นสมณพราหมณ์ในโลกนี้ ผู้มีศีล มีกัลยาณธรรมอยากมีชีวิตอยู่ ไม่อยากตาย รักความสุข เกลียดความทุกข์ จึงคิดอย่างนี้ว่า ถ้าท่านสมณพราหมณ์ผู้มีศีล มีกัลยาณธรรมเหล่านี้ พึงรู้อย่างนี้ว่า เมื่อพวกเราตายจากโลกนี้แล้ว คุณความดีจะปรากฏ ท่านเหล่านี้คงดื่มยาพิษ ใช้ศาสตราฆ่าตัวตาย ผูกคอตาย หรือกระโดดเหวตาย แต่เพราะท่านเหล่านั้นไม่ทราบอย่างนี้ว่า เมื่อพวกเราตายจากโลกนี้แล้ว คุณความดีจะปรากฏ ฉะนั้น ท่านเหล่านั้นจึงอยากมีชีวิตอยู่ ไม่อยากตาย รักความสุข เกลียดความทุกข์ ท่านกัสสปะ นี้แลเป็นเหตุที่ทำให้โยมเข้าใจอย่างนี้ว่า แม้เพราะเหตุนี้ โลกอื่นไม่มี โอปปาติกะสัตว์ไม่มี ผลวิบากแห่งกรรมที่ทำดีและทำชั่วไม่มี อุปมาด้วยสตรีมีครรภ์ สี่ร้อยยี่สิบ บพิตร ถ้าเช่นนั้น อาตมาภาพจะยกอุปมาถวายพระองค์ให้สดับ คนฉลาดบางพวกในโลกนี้เข้าใจความหมายแห่งถ้อยคำได้ด้วยอุปมาโวหาร เรื่องเคยมีมาแล้ว พราหมณ์คนหนึ่งมีภรรยาสองคน บุตรของภรรยาคนหนึ่งมีอายุสิบปี หรือสิบสองปี ภรรยาอีกคนหนึ่งมีครรภ์ใกล้จะคลอด ต่อมาพราหมณ์เสียชีวิตลง ชายหนุ่มพูดกับแม่เลี้ยงดังนี้ว่า คุณแม่ ทรัพย์ ธัญชาติ เงินหรือทอง ทั้งหมดล้วนเป็นของฉัน แม่ไม่มีส่วนแบ่งทรัพย์สมบัตินี้ โปรดมอบมรดกของพ่อแก่ฉัน เมื่อชายหนุ่มกล่าวอย่างนี้ นางพรามณีนั้นกล่าวกับชายหนุ่มนั้นดังนี้ว่า ลูกเอ๋ย เจ้าจงรอจนกว่าแม่จะคลอด ถ้าเด็กที่เกิดมาเป็นชาย เจ้าจะได้รับส่วนแบ่งครึ่งหนึ่ง ถ้าเด็กเกิดมาเป็นหญิง เขาจะเป็นผู้รับใช้ของเจ้า แม้ครั้งที่สอง ชายหนุ่มก็พูดกับแม่เลี้ยงอีกว่า คุณแม่ ทรัพย์ธัญชาติ เงินหรือทอง ทั้งหมดล้วนเป็นของฉัน แม่ไม่มีส่วนแบ่งในทรัพย์สมบัตินี้ โปรดมอบมรดก พ่อแก่ฉัน แม้ครั้งที่สอง นางพรามณีก็กล่าวกับชายหนุ่มอย่างนั้นอีกว่า ลูกเอ๋ย เจ้าจงรอจนกว่าแม่จะคลอด ถ้าเด็กที่เกิดมาเป็นชาย เขาจะได้รับส่วนแบ่งครึ่งหนึ่ง ถ้าเด็กที่เกิดมาเป็นหญิง เขาจะเป็นผู้รับใช้ของเจ้า แม้ครั้งที่สาม ชายหนุ่มก็พูดกับแม่เลี้ยงอีกว่า คุณแม่ ทรัพย์ ธัญชาติเงินหรือทอง ทั้งหมดล้วนเป็นของฉัน แม่ไม่มีส่วนแบ่งในทรัพย์สมบัตินี้ โปรดมอบมรดกของพ่อแก่ฉัน ลำดับนั้น นางพรามณีถือมีดเข้าไปในห้อง แล้วแหวะท้องด้วยคิดว่า เราอยากรู้ว่าลูกในครรภ์เป็นชายหรือเป็นหญิง ได้ทำลายตนเอง ชีวิตลูกในครรภ์และทรัพย์สมบัติที่จะพึงได้ จนพินาศ บพิตร นางพรามณีผู้โง่ไม่ฉลาด เมื่อแสวงหามรดกโดยวิธีที่ไม่แยบคาย ได้ถึงความพินาศไปแล้วฉันใด พระองค์ผู้โง่ไม่ฉลาด เมื่อแสวงหาโลกอื่นโดยวิธีที่ไม่แยบคาย จะถึงความพินาศฉันนั้น บพิตร สมณพราหมณ์ผู้มีศีลมีกัลยาณธรรม ไม่เหมือนนางพรามณีผู้โง่ไม่ฉลาด เมื่อแสวงหามรดกโดยวิธีไม่แยบคายได้ถึงความพินาศแล้ว คือเขาไม่เร่ง อายุที่ยังไม่สิ้นให้สิ้นไป แต่รอให้อายุสิ้นไปเอง เพราะว่าชีวิตของสมณพราหมณ์ ผู้ฉลาดมีศีล มีกัลยาณธรรม เป็นชีวิตที่มีประโยชน์ สมณพราหมณ์ผู้มีศีลมีกัลยาณธรรม ดำรงชีวิตอยู่นานเพียงใด ก็ย่อมประสบบุญมาก และปฏิบัติเพื่อเกื้อกูลแก่คนหมู่มาก เพื่อสุขแก่คนหมู่มาก เพื่ออนุเคราะห์ชาวโลก เพื่อประโยชน์เพื่อเกื้อกูล เพื่อสุขแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เพียงนั้นบ่พิษ ด้วยเหตุแห่งพระดำรัสของพระองค์แม้นี้แล จึงแสดงอย่างนี้ว่า แม้เพราะเหตุนี้ โลกอื่นมีโอปปาติกะสัตว์มี ผลวิบากแห่งกรรมที่ทำดีทำชั่วมี สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ท่านกัสสปะ พูดอย่างนั้นก็จริง แต่โยมก็ยังคงเชื่อในเรื่องนี้อยู่ว่า แม้เพราะเหตุนี้ โลกอื่นไม่มี โอปปาติกะสัตว์ไม่มี ผลวิบากแห่งกรรมที่ทำดีและทำชั่วไม่มี บพิตร เหตุที่ทำให้พระองค์ทรงเข้าพระทัยอย่างนี้ว่า แม้เพราะเหตุนี้โลกอื่นไม่มี โอปปาติกะสัตว์ไม่มี ผลวิบากแห่งกรรมที่ทำดีทำชั่วไม่มี มีอยู่หรือ ท่านกัสสปะ เหตุที่ทำให้โยมเข้าใจอย่างนี้ว่า แม้เพราะเหตุนี้ โลกอื่นไม่มี โอปปาติกะสัตว์ไม่มี ผลวิบากแห่งกรรมที่ทำดีทำชั่วไม่มี มีอยู่ บพิตร อุปมาด้วยอะไร ท่านกัสสปะ พวกราชบุรุษของโยมในโลกนี้ จับโจรผู้ก่อกรรมชั่วมาแสดงแก่โยมว่า ฝ่าพระบาท นี้เป็นโจรผู้ก่อกรรมทำชั่วต่อพระองค์ พระองค์โปรดลงพระอาญาแก่โจรนี้ตามพระประสงค์เถิด โยมสั่งพวกราชบุรุษอย่างนี้ว่า ถ้าเช่นนั้น พวกท่านจงจับบุรุษนี้ใส่หม้อทั้งเป็นแล้วปิดปากหม้อ รัดด้วยหนังสด พอกด้วยดินเหนียวให้หนา ยกขึ้นตั้งเตาแล้วติดไฟ พวกราชบุรุษรับคำของโยมแล้วจึงจับบุรุษนั้นใส่หม้อทั้งเป็น แล้วปิดปากหม้อ รัดด้วยหนังสด พอกด้วยดินเหนียวให้หนา ยกขึ้นตั้งเตาแล้วติดไฟ เมื่อโยมรู้ว่าบุรุษนั้นเสียชีวิตแล้ว จึงให้ยกหม้อนั้นลง กระเทาะดินเหนียวออกแล้วค่อยๆเปิดปากหม้อ ตรวจดูว่าบางทีพวกเราจะได้เห็นชีวะ ของบุรุษนั้นออกมาบ้าง แต่พวกเราไม่เห็นชีวะของเขาออกมาเลย ท่านกัสสปะ นี้แลเป็นเหตุทำให้โยมเข้าใจอย่างนี้ว่า แม้เพราะเหตุนี้ โลกอื่นไม่มีโอปปาติกะสัตว์ไม่มี ผลวิบากแห่งกรรมที่ทำดีทำชั่วไม่มี อุปมาด้วยคนหลับฝัน สี่ร้อยยี่สิบสอง บพิตร ถ้าอย่างนั้น อาตมาภาพขอถวายพระพรถามพระองค์ในเรื่องนี้ โปรดตรัสตอบตามที่พอพระทัย พระองค์ทรงเคยบรรทมกลางวัน ทรงสุบินเห็นสวนอันน่ารื่นรม ป่าอันน่ารื่นรม เห็นพื้นที่อันน่ารื่นรม และสักโบกขรณีอันน่ารื่นรมบ้างไหม ท่านกัสสปะ โยมเคยหลับกลางวัน ฝันเห็นสวนอันรื่นรม ป่าอันน่ารื่นรม พื้นที่อันน่ารื่นรม และสะโบกขรณีอันน่ารื่นรม ในขณะที่ทรงสุบินนั้น มีหญิงค่อม หญิงเตี้ย นางภูษามาลาหรือว่าเด็กสาว คอยดูแลพระองค์อยู่หรือ ท่านกัสสปะ ในขณะที่ฝันนั้น มีหญิงค่อม หญิงเตี้ย นางภูสามาลาหรือเด็กสาวคอยดูแลโยมอยู่ หญิงเหล่านั้นเห็นชีวะของพระองค์เข้า ออกอยู่ หรือไม่ ท่านกัสสปะ หญิงเหล่านั้นไม่เห็นชีวะของโยมเข้าออกอยู่เลย บพิตร หญิงเหล่านั้นมีชีวิตอยู่แท้ๆยังไม่เห็นชีวะเข้าออกของพระองค์ผู้ยังทรงพระชนอยู่ พระองค์จะทรงเห็นชีวะเข้าออกของคนผู้สิ้นชีวิตไปแล้วได้อย่างไรเล่า บพิตร ด้วยเหตุแห่งพระดำรัสของพระองค์แม้นี้แล แสดงอย่างนี้ว่า แม้เพราะเหตุนี้ โลกอื่นมี โอปปาติกะสัตว์มี ผลวิบากแห่งกรรมที่ทำดีและทำชั่วมี สี่ร้อยยี่สิบสาม ท่านกัสสปะ พูดอย่างนั้นก็จริง แต่โยมก็ยังคงเชื่อในเรื่องนี้อยู่ว่า แม้เพราะเหตุนี้ โลกอื่นมี โอปปาติกะสัตว์ไม่มี ผลวิบากแห่งกรรมที่ทำดีและทำชั่วไม่มี บพิตร เหตุที่ทำให้พระองค์ทรงเข้าพระทัยอย่างนี้ว่า แม้เพราะเหตุนี้ โลกอื่นไม่มี โอปปาติกะสัตว์ไม่มี ผลวิบากแห่งกรรมที่ทำดีทำชั่วไม่มี มีอยู่หรือ ท่านกัสสปะ เหตุที่ทำให้โยมเข้าใจอย่างนี้ว่า แม้เพราะเหตุนี้ โลกอื่นไม่มี โอปปาติกะสัตว์ไม่มี ผลวิบากแห่งกรรมที่ทำดีทำชั่วไม่มี มีอยู่ บพิตร อุปมาด้วยอะไร ท่านกัสสปะ พวกราชบุรุษของโยมในโลกนี้ จับโจรผู้ก่อกรรมชั่วมาแสดงแก่โยมว่า ฝ่าพระบาท นี้เป็นโจรผู้ก่อกรรมชั่วต่อพระองค์ พระองค์โปรดลงพระราชอาญา แก่โจรนี้ตามพระประสงค์เถิด โยมสั่งพวกราชบุรุษอย่างนี้ว่า ถ้าเช่นนั้น พวกท่านจงเอาตาชั่งมาชั่งบุรุษนี้ทั้งเป็นแล้ว ใช้เชือกมัดให้ขาดใจตาย เอาตาชั่งชั่งอีกครั้งหนึ่ง พวกราชบุรุษรับคำของโยมแล้ว จึงเอาตาชั่งไปชั่งบุรุษนั้นทั้งเป็นแล้ว ใช้เชือกมัดให้ขาดใจตาย เอาตาชั่งชั่งอีกครั้งหนึ่ง เมื่อบุรุษนั้นยังมีชีวิตอยู่ ร่างกายนี้มีน้ำหนักเบา อ่อนนุ่ม และปรับตัวได้ง่ายกว่า แต่เมื่อบุรุษนั้นสิ้นชีวิตแล้ว ร่างกายมีน้ำหนักมาก แข็ง กระด้าง และปรับตัวได้ยากกว่า ท่านกัสสปะ นี้แลเป็นเหตุทำให้โยมเข้าใจอย่างนี้ว่า แม้เพราะเหตุนี้ โลกอื่นไม่มี โอปปาติกะสัตว์ไม่มี ผลวิบากแห่งกรรมที่ทำดีและทำชั่วไม่มี